KingFrog Giant Vibration สิบห้า กรัมนะครับกระสูบไซส์สวยๆนะครับไป สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมอยู่บ่อทรายแห่งหนึ่งจังหวัดอยุธยานะครับ เป็นอีกบ่อหนึ่งที่ปลากระสูบเยอะมากๆครับ เราลองไปตามดูกันครับว่าวันนี้ผมจะพอหาผลงานให้เพื่อนๆดูกันได้หรือเปล่า กับเจ้านี่ KingFrog Giant Vibration สิบห้า กรัมนะครับ วันนี้พกมาแต่ สิบห้า กรัมเลยครับ เดี๋ยวเราจะลองมาตีกันดู เดี๋ยวเราไปลุยกันครับไป มาครับ หมายนี้เราเคยมาแล้วนะครับ จากที่ลองเช็คดูนะครับ จากที่เคยมานะครับหลักปลาที่มีเนี่ยกระสูบปลาช่อนจะเยอะนะชะโดก็มีเยอะครับแต่ปลาชะโดไม่ค่อยกินนะครับปลากดก็มีที่นี่ปลาม้าคนก็เคยได้กัน วันนี้ผมจะลองเอาเจ้าใจแอนเนี่ยมาลองขุดให้เพื่อนๆดูครับ ลองดูครับ ไป ลุยกันเลยครับไป ลงแล้วครับ ลงแล้ว ตัวนี้ไม่ต้องสืบเลยว่าปลาอะไรนะ โอ้โหหนียากจริงๆครับปลาตัวนี้ อ่ะ ตัวแรกมาแล้วครับเพื่อนๆ KingFrog Giant Vibration สิบห้า กรัมนะครับกระสูบไซส์สวยๆนะครับไป เดี๋ยวลองไปดูกันต่อครับไปตัวนี้เดี๋ยวปล่อยไปนะครับ เหมือนปลาจะกัดระแวงแปลกๆนะครับวันนี้ เดี๋ยว ผมจะลองเปลี่ยนสีดู นะครับเอาเป็นสีนี้นะครับสีที่ผมชอบ <laughs> อันนี้เป็นสีที่ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ ตัวนี้ใช้จน ยับเยินเลยครับได้ปลามาเยอะแล้วตัวนี้ ชาวบ้านเขามาทอดแห่นะครับ นั่นแหละครับโดนอีกแล้ว หนีเขาไม่พ้นจริงๆครับ เป็นปลาที่สู้เบ็ดมันนี้ครับ ดูครับ นี่ไซส์ดีเลยครับ ครับเพื่อนๆมาอีกตัวแล้วนะครับเป็นปลากระสูบ ไซส์สวยเลยตัวนี้ KINGFROG Giant Vibration สิบห้ากรัมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยเขาไปนะ อืมโดนแล้วครับโดนแล้วปลาอะไรอ้าว <laughs> ก็ยังหนีเขาไม่รอดครับ กระสูบแต้มที่สามแล้ววันนี้ นี่ฮะ กัดสีแดงนะครับไซส์ ตัวนี้ไม่ใหญ่นะครับ เป็นปลาเกมนะครับ เป็นปลาเกมที่ตกสนุกมากๆนะครับปลากระสูบ หาตกไม่ยากครับกินง่ายแล้วก็ เล่นเบ็ดสนุกมากเลยครับไปปล่อยเข้าไปนะ โตแล้วครับ มาอีกแล้วครับเพื่อนๆไซส์สวยเลยกัดสีนี้นะฮะ KINGFROG Giant Vibration สิบห้ากรัมนะครับ ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับไป วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ กลับไปทำงานกันต่อวันนี้พอได้สนุกนะครับ ได้ปลากระสูบอยู่สี่ตัวนะครับ กับปลาที่กัดอีกหลายทีเลยฝากไว้ด้วยนะครับกระดี่ KINGFROG Giant Vibration นะครับวันนี้ใช้สิบห้ากรัมนะครับ ก็ยังใช้ผลงานได้ดีกับปลากระสูบอยู่เหมือนเดิมนะครับไปครับเดี๋ยววันนี้เรากลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม